ลองเพลงอีกหน่อยก่อน แม่นกรรมหรือเวรได้มาเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้าน ยามบ่ทันเป็นอยากสิเป็นจนว่าโตสัน แจกเงินทองพองเหล่าพองเบียกินจนเลียแล้วหอเมียบ้าน ได้มาห้าร้อยคะแนน ได้มาห้าร้อยคะแนนเบิดไปห้าแสนคะแนนละพัน โอ้เบิดหลายแต่ได้ชวนจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน วายตาหมาหอดหัวขั้นใดกัน กำลังคนก็ว่าคอยเอาเจ้าบ่ได้ดอกเอาเจ้าบ่ได้ดอกผ่อนว่า โอ้ยตายไหนตายไหนอ่ะขอเสียงคนที่ถือเลขงวดสิมาได้เร็ว ฝันเอา เออมักตัวไหนก็ฝันเอา ไว้เป็นลูกหลานคนนี้มาถืออภิสิทธิ์ก็โม่สินี่ โลกไปเด้อเด้อคันมีหยังขึ้นบนเวทีนี่คือใจทีมงานเหรียญต่อบ่ได้เนี่ยตั้งแต่ต้นไม้อยู่ทั้งบนเวทีกันครับ ไอ้ทีมงานเหรียญอย่างเดียวอ้าวโอ้คือช่วงหมานตะเวนแต่นอกมือนี่เนาะ โอ้เขาทากัน อืม เออเออ เออแย่ข่อยคนเดียวนี่ละพอยโยงก็ไปแล้วเจ้าไปนำเล่าบ่ โอ้เขากำลังมาเออโอ้ใครอยู่ใครอยู่พี่น้องงานสร้างพี่น้องมื้อนี้งานสร้างงานไงเออสร้างแน่ไรบัดนี้บ่ได้นอนเบิดมือสร้างกวนเขาให้ซุกคุ้มซื้ออ้อยให้สร้างหมู่เวียนนี่ก็ยังว่าเป็นตนายคักก็ยังว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านอืมลูกสาวพูดไปอยู่เมืองนอกไปอยู่ประเทศสวีฟงพุ่น แม่นบ่ โอ้ฝนสวีเด่นเนาะสูเนาะโอ้แฮมึงเอ้ยก็สู้นี่ก็บ่บอกกูเนี่ยอืมไอ้สลีแล้วก็บ่ได้มาไอ้สลีแล้วก็ไปอันไปจอบอืมที่จริงก็ยังไอ้สลีอยู่ลูกสาวโอ้ที่เดียวบ่ได้อยู่ดีได้พี่น้องกันเป็นผู้ใหญ่บ้าน ระบบสัมผัสได้ใส่ก็ได้ ฮัลโหล ว่าจังไดซอง เออกูเคยเอิ้นซองก็เอิ้นซองอ่ะล่ะบ่กล้าเอิ้นซื้อเต็มดอก อยากอายคนซื้อเต็มมึงนั่น เอาเอิ้นก็เอิ้นขันซองเบิ่งฮี ซื้อญี่ปุ่นพุ่นน่ะอีห่ามึงมึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ อยู่บุรีรัมย์ เอาเขาเรียนอยู่สุรินทร์เขาเรียนอยู่สุรินทร์ท่าตูมท่าตูม เออ มึงไปหยังบุรีรัมย์ป่ะนี่ โอ้ย ขันหลงทางมึงหารถมาเด้อมารถพ่อก็ได้ดอกมารถพ่อก็ได้ เออพ่อขั้นใดขี่ขั้นนั้นมารถ ขันเด็กวันนี้สิมีรถให้มึงพ่อว่าล่ะ หลงทาง เดี๋ยวนี้มึงฮอดบุรีรัมย์แล้ว เอาเบิ้งมือกูกูจะบอกเบิ้งมือกูบ้านี่ มานำมือกูนี่อย่าเถียงเบิ้งมือกูนี่แหม ตรงมาตรงมาน้ำมือกูแลนสินรัตนอ่าแลนสินรัตนวาปีเออแลนสินรัตนบุรีมาเบื้องมือกูนี่อย่าเถียงเอาไปยังวะมามามึงตรงมามึงตรงมาเรื่อยๆตรงมามันสิฮอดพอตะฮอดทาตุ่มแล้วมันสิมีอ่ามันสิมีโคกหลายๆดอกบ่หันเออมึงก็ตรงพาโคกมาอย่าเถียงเบื้องมือกูนี่แหมเออพอตะฮอดผ่านโค้งมาแล้วมึงมาฮอดวงเวียนวงเวียนนานละมึงหลงแล้วนั่นนั่นนั่นเออมึงตั้งมาไหมบัดนี้วัดอยู่ในป่าดอกอีนี่เออนอนแจมขี่สร้างอยู่กูเว้นนี่ก็ได้เออลูกกูสิมาตะนอกต้องกูจ้างหมอลำมึงสิไปเบิ่งเสียงอีสานน่ะโอ้ไปเบิ่งสตีขันมึงว่ามันมวนน่ะเออกูบ่ทันรับประกันปานใดดอกเออฟ้าวมาฟ้าวมามันสิเลิกปนาเด้อเพื่อนเลยโอ้ถ้าจะลูกสาวลูกสาวมาเท่าบุญแล้วกันพี่น้องไปจ้างหมอลำมามื้อเนี่ยพี่น้องได้เบิ่งหมอลำน้ำกันพี่น้องสุรินทร์บ่ค่อยได้เบิ่งหมอลำเว้ยบ่แม่นมาตะวัดป่าอาเจียงพุ่นวะเนี่ยมันมาจากหลุม
ห่วย
รายการหลอนไดอารี่เหมือนมีพลังงานบางอย่างสิงอยู่ก็เป็นได้
แม่
เอ้า
โอ้ยลูกเต้ามาเป็นหยังคือบ่ออกมาหับเดี๋ยวนี้นั่งโคโมหมายังอยู่หัน
เออด่ากูคักๆโลดกูมันเมียมึงดอก
ห่วย
บ่ได้แถมเป็นลูกเจ้าของหามึง
สวัสดีค่ะแม่
โอ้ยบัดดีโลกโอ้ยไปอยู่เมียงนอกเมียงหน้าแทนที่สิหุ่นดีมึงปะคือหุ่นคืองูเหลี่ยมอิ่มหมาเนาะลูก
ห่วยอยู่ประเทศนอกเขาบ่กินข้าวคือบ้านเฮาได้แม่
เอามึงกินหยังสั่น
เขากินแต่แต่ขนมปัง
กินขนมปัง
จ้า
เว้ยตดออกสิบ่มีแต่แป้งติกินขนมปังวะนี่
อันนั้นเขาเอิ้นโต๊ะเขาเอิ้นฉี่แล้วค่ะน่ะ
โอ้ ที่โอ้ยแทนที่จะใส่กระเป๋าลากเนาะลูกมึงผ่อนไพ่ทงปุ๋ยเนาะลูก
เอา
ขันกูเห็นยางน้ำขางทางดำนี่กูบ่ว่าเมียฝรั่งเลยนี่
เอาเจ้าที่ว่าข่อยเป็นหยังสละแม่
กูว่ามึงเป็นบ้าคักๆแล้ว
คนบ้าหยังสิงามปะนี่เดี๋ยวนี้แม่
โอ้ยจะว่างามเถอะมันกูตาละคือมึงตั้งผู้ให้กูเบิ่งคักๆอยู่เดี๋ยวนี้
ข่อยก็เป็นจังสี่แต่จะเกิดพุ่นได้ละแม่
จังว่าน่ะ
อ้าใส่ละเฮียนเฮาอ่ะ
เออเดี๋ยวเฮียนเฮา
ป้าดไปเหยียบยบยบใช่ไหม
เอากูมักกูคนมักเหลี่ยมเนาะ
ที่
อืม
แม่จ๋า
จ้า
อันโอนเงินแม่สองแสนสามแสนซื้องัวงัวลามอยู่ใส่แม่ทงใด
อันซื้อแล้วงัวนั่นสองโลอยู่ในครัวนั่น
เอาแค่ที่ซื้อได้สำนันเงินแสน
เอาไปหอดตลาดนัดเหลียวไฮโลไต่ตำกูก็เลยบ่ได้งัว
เมาจังว่านี่เอาเงินสองแสนสามแสนคอยไปเต็งเฮโร่หมดติเดี๋ยวนี้
กูบ่ได้ติงกูมีแตะโตดกับยักษ์
นั่น
กูไปยืนเบิ้งแล้วที่แรกน่ะมีแตะหกกับห้าแต่กูขนาดลงไปมีแต่สามกับเอียว
ตายบ่ เออ
ดีเพียงกูได้เนี่ยง่วงมาให้มึงอยู่นั่น
แม่
เออ
เบิดแล้วก็เบิดไปทำแม่
อืม
อีกก้อนนึงไปให้จ้างมานั่นได้ละแม่ยุดใส่ละเงินแสน
จ้างแล้วหมอลำคณะบักไงเต้ยดี
จ้างแล้วบ่
ดี
จะจ้างขนาดอย่างแม่
เรียกอีด้าน ยุคใหม่
ยุคไหม
น้องหนูบนเป็นนางเอก
โอ้
พระเอกนี่น้องฉัดชน
ที่
เออ
เต้ยดีป่ะแม่
เต้ยดีเสียงดีหมอลำกะลอกกะมวน
อันคันว่าจ้างมางานคอยนี่คอยบ่เน้นล่ำเด้
เออมึงมึงมักเต้ยกูกะว่ามึงมักเต้ยเลย
คอยมาเต้ยคอยบินมาตั้งแต่ประเทศนอกคนนี้แม่
โอ้ยมึงยาวมึงบินมาเถอะอีหามึงกะว่ามึงขี้เคียงเนี่ย
โอ้ย
มึงจะมาสิบินได้
บาดพ่อแม่แม่คนบินได้ทีเดียวเนี่ยกูก็หมายความว่ากูขี่เคียงมันนั่นแหละแม่
เออเออเออเอาด่ากูปานด่าน้องอีหาเนี่ยก็ได้ อ่า ไม่ยังอีกโอ้ยกูสั่งสั่งได้สมมาบ่ปากเนี่ยนั่งลงปั๊บวี่ปั๊บได้บ่ได้จะมึงเด้อบ่เสีย นั่น
ถืออีหลี
ถือคักถือแน่ อย่าวี่ทอลามันหนาว
ซื้อซอยแน่ไม่ไง
ไฟสายหน่อยกระดอกกระเดียมมึงยังแง่งมาได้อยู่เนาะหามึงเลย ซื้อหยังซอยเดี๋ยวนี้
โอ้
มีส่วนสุแนวแอระบำล่ำฟ้อน
เอาแอนระบำมาถงหนึ่ง
วะ แอระบำล่ำฟ้อนฉันเบาให้มันคล่องมันจ่องซื่อๆเอานี่เอาพัดซอยนั่นนี่
ที่ จะว่าพัดซอยยังจะน้อยกับหนาวสิตายต้องไปเห็นที่เขาล่ำเมื่อคืนนี่อยู่หนองบัวแดงหนาวกระดอกกระเดีย
โอ้ย เบิ่งว่าสันวังเว้นหาหงไม่ส้นกับบ่มี
อืม
ฮ้อนว่าสันฉันก็เลยไปเหมาพัดมาไว้ตะขายตกแรงหน้าผัดฮ้อนหนาวว่าสัน
อืม
จะไปขายให้หมาตัวใดได้
โอ้ยขายบ่ขายบ่ได้ก็ถือไปหันละ
เพิ่นก็ เพิ่นกะกาว่าเพิ่นสิกินกำไรหนอๆล่ะว่าตี
เอาหมึกซะ
ฮะ
ห่วย
หมึก
ยังหมึก
ปลาหมึก
หมึกก็ว่าปลาหมึกนี่แม่หมึกเพิ่นว่า
เป้าย่อเนาะ
โอ้
เอามึงยังมาแฉงแท้
ว่าแข็งจังไหนฉันขายแต่จะออกวงผุน
ปลาตะมาล่ำเปิดวงตะตุลาพุ่น
จ้า
มันทางยังเป็นปลาหมึกให้มึงเนาะหามันไงมันตะลิโตนแต่ไม่ไม่ได้จักบาทนะนี่
เอาซะ ไปละสี่สิบ
ไม่มันจะขายแพงแต่อยู่ตลาดเขาขายยี่สิบบาทเท่าละ
ว้ายอยู่แต่แรกละอยู่แต่ล่างละแห้งขายแพงกว่าอยู่ตั้งเทิง
ที่
อือ ว่าขายแพงได้จังไหนเนาะเนี่ยว่าคาทีแพงคืออีหยังนี่
โอคาที่อยู่นี่แพง
เออบอกว่าสันฉันยางอ้อมแต่จะเว้นจนหอดเท่าคำเนี่ยหัวก็ขายได้สองร้อย ไปละสี่สิบ หกสิบมาเอามา
หกสิบอะไรมันขาดทุน ไปเอาที่นี่เออเอาเศร้าบาทเออ สามคนได้สามคนบ่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เอาเอาให้เราจักตัวเนี่ยเราไปหยำแก้มจักตัวเนี่ย
ปลาหมึกจิบ
กล้ากินอยุติเขาขายแต่ปีใหม่ดีนี่
เออ เอาไปให้เรา
เออ
เออเราอุตส่าห์มาซื้อ
เอา คือเอาตัวใหญ่ให้เล่าแท้
อีสันดานนี่แม่เจ้าของขายของแม่
เอากูก็ขายแต่ตัวน้อยๆเนาะ
ขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะตัวอย่างของคนเบิงหมอลำเป็นนะ
สังกาซื้อเนาะกูนอนเลี้ยอยู่จุมือ
โอ๊ย
ถ้ากูก็บ่ได้
นี่เฝ้าซื้อซอยฉันทอง
โอ้ยอยากกินหมากไหมมีหมากเปรี้ยวสะอาดบ่
บ่มี
เปรี้ยวสะอาด
มาเปรี้ยวสะอาดบ่มีดอกนี่เอาแตง
อีสันดาน
ไม่หยังอ่ะ
มึงก็ต้องถามว่าเปรี้ยวสะอาดมันหยังมึงต้องมาจังซี่
กูว่า
เอาว่าแม่นกูนอนตื่นไหมติฉันน่ะ
กูว่าเลยจะนอนอยู่ไก่หม
มึงลองไปเล่นน้ำหางเคียงคุณไป
ู กูบ่ข้อกูบ่โง่ขึ้นผลิตอันเก่าเด้อเอาว่าอย่างละแตกนี่
แตงอยู่ในครัว
บ่เหรียญแม่มันดอกเว้ย
เอาไม่ไงอันนั้นแล้วเขาว่าหัวแห้งก็มูเถอะ
ว่าหัวแต่จะพูดข้างล่างเด้
กูกับหัว
นักดนตรีกับหัวมึง
อันปาดหมากจังพ่อกันกับมี
มากอีหยังอ่ะ
หมากนัด
<laughs>
โอ้ยฝืดเว้ยมันนี่ไป
โอ๊ย
ไปไปไปขายของเงินซะไป
อ่ะเดี๋ยว
ไม่เอา
ปะโทมาการมางานบริจางมาน้ำปนีจะบ่ให้กูมีของแก่จังไหนเดี๋ยวนี้แม่
ไม่หยังอีกวัน เสี่ยวอีหยังหิเฝ้าเรียกเอานี่ฉันจะไปขายหมองไม่
ไม่แบกหีมาตั้งแต่ประเทศนอก้
โอ ย
ว้าย
มันสิไงพ่อได้แบกปานนั้น
ห่วย
มึงเสียวหยังเอาสูตรเด็ดมา
เสี่ยวอีหยัง
อันแนวแก่อันออกอันแนวออกห้อนทองเห็นไหม
มีเอ็มร้อยเก้าสิบป่ะ
ว้ายมันยัง
อ้าวเขามีแต่เอ็มร้อยห้าสิบที่บ้านเอ็มร้อยเก้าสิบไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
เอาเอ็มร้อยกับห้าสิบผสมเหล้าขาวสี่สิบเก้าสิบร้อยเก้าสิบป่ะมึงว่าอีปอบมึง
ไม่ไงอันนี้เราปองเนาะ
โอ้
บ่มีดอกอันนั้นฉันมีตั้งแต่อันนี้ละเนี่ย
นะ
เนี่ย
ยังอ่ะ
โซจู
เอา ปูนของ
ว้าว
ของนอก
สแต็กฮอดของเกาหลีพุ่นตีเลยเนี่ย
เออ
แกว่าเย็นมาเปลี่ยนขวดมาหาสแต็กนั่นเป็นของแท้ปะล่ะ
บ่เห็นบอกเขาอ้อมสังกะสีไว้เขาย่านเขาดึกขวดใส่หัวกันมันแตก
ตีเอ้าข้าเจ้าควัก
บ๊ายบาย
เอ้า
แล้วหันน่ะ
ควักไอ้ที่
บ่แม่นเพิ่นสิเอาเงินให้อีกติเนี่ย
สิให้จะคน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มากินมาทาน
ได้เบิดอยู่มาโอ้ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับมาไหมลูกสาธุเด้อพวงเงินมาให้เก็บแกงปวดขาไก่เศร้าเด้อ
ไอ้ครบทุกคนบ่โอ้ ตา ตา
อันผู้ประทัดเอามาให้กันนั่งปวดเหมือนกันล่ะ
เขาบอกเป็นแต่อีตูนเพิ่นแท้
อยากเศร้าปวดไหมบ่
โอ๊ย
ไม่ใช่หนึ่งกำลังสิลูก
ฉันไปขายหมองไม่ก่อน
เออไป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 ซะโศกหมานเด้อแม่ค้าเด้อ
ไปไปไป
จ้า
มา มาขายของซื้อก็ได้ติปใจละแม่
โอ้ ไม่ยังอีก
แก้เราจะค้ำก่อนไหม
มึงจะฝากตะกูไรเงินนี่กูหลงจ้าไหนเงินกูเงินมึงได้เลยเมื่อไรก็ได้
ก็ฝากสี่ร้อยเด้อเมื่อกี้เนี่ย
จะฟ้าวกินหลายเหล่านั่นมันจะเมามาแล้วมาท่านล่ำ
อย่ามาขัดห่วย
เอาล่ำซะลูกหลานเอ้ยขามันเหลือแล้วก็ล่ำหลุดลูกเออ
พี่น้องเอ๋ย
ของแท้
กล่าวถึงจุลมีเท้าแนวนอกกอกษัตริย์ลีลาลัดพานดงดาวดาน ติดตามตนกวางท่องไปในป่าพ่อได้หายโศกหอนสาแล้วสิตาวมาเบิ่งกันหนา
มวนอยู่ตัวแม่
ไอ้เต้ยดีกันแล้วกันยังอีลานอยู่ไหมเนาะ
เจ้าก็จักเจ้าก็จ้างจ้างเป็นอยู่เนาะ
โอ้ยไปมาล่ำมาลอย นี่เนาะ คักเลยบาทสุดยอด
พระกะเลิงลุ่มสนกวางสูญเสียเปล่าจากว่าโด่งดานดาวไผกวางในที่ใด
ยาเฝ้ายกหลายเรา
แก่จะค้ำก่อน
เพราะเมื่อไหร่วันใด
หลวงมันจะเมา
อย่าด่าข่อยเด้อหลวงพ่อ
ไหลคืนดันดงก็จึงถึงแห่งห้องเมืองบานประเทศโค้นยังลัดเอาเงินกัน
กินพ่อ กินพ่อมวนมวนเลย
จะได้ก็ได้แล้ววะขอบคุณครับ
จ้า
เอาเขาขึ้นได้สามร้อยว่างั้น
ได้ผู้ละสองหนละ ไปหาเสียงเอา
เพราะเมื่อไหร่วันใดไหลคืนดันดงก็จึงถึงแห่งห้องเมืองบานประเทศคน
มาแล้วได้แอลกอฮอล์
ไม่กินหลายมันเมาวะหมอน้ำบ่ท่านได้เตยซ้ำหลังอีหานี่ก็ได้
ข้าพเจ้าเดินตามกวงมาเป็นเวลาชานาน เอ คือพอเห็นกวงจากโตคือมีแต่คุ้ยกับหมานางเฮี้ยงกันเนาะ
ว่ามันซะ
เอาละ ว่าได้กวงกับคุ้ยกับหมากับเบี้ยงกับวังกันแล้วกันเถอะ
เดี๋ยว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  ฝนตกฝนตก
ฝนตกแม่มึงตีเหล่ากูเหี้ยปาก
โอ้ยหามันเอ้ยกินกินบ่มีมารยาทคักเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ป้าโทหมากับคุ้ยคือเบาได้วะ
หมากับกล้วยใส่เยกใส่หมา
นี่หมานี่คุ้ย
โอ้ยอันนี้ผู้ใหญ่บ้านอันนั้นลูกสาวข่อย
เจ้าภาพปะครับ
เออเจ้าภาพเนี่ยมันก็บ่เบิ่งตามาตาเลีย กูใส่สุดนี่บ่มีราศีสไลด์จังเม็ดเลย
ละละละซื้อ
ราศี
เออราศี เป็นไผเกาะ
พระเอกครับ
พระเอกโอ้ยอย่ามาพระเอกเลยตาหมาอยู่เฮียนกูก็งามกว่านี้เด้อ พระเอกนี่คือใส่สบงพระวะ
ว่าอยู่หลวงพ่อแล้วนำหาบางเล่ง
หลวงพ่อประลัดกินนะนี่
ที่โอ้มาหากินเดียวให้เอาเป็นพระเอก
ครับน้องชัดชนครับชัดชนครับ
โอ
โอ้โห้
ยน้องสัตว์ส้นปะนะ มือไปจ้างก็มาเป็นผู้จังเสีย
เมื่อไปจ้างว่าจะได้แต่งหน้าครับแม่
กูนานกูบอกแล้วกูโทรมาตั้งแต่ประเทศนอก
ไม่ยัง
บอกให้เขาแต่งหน้าให้เบิ่งก่อนว่าจ้างจ้าง
โอ้ยมันบ่คือชัดชนแล้วนี่ผู้ใดคือสัตว์หมา
มันคือหยังอ่ะ
ฟังลำครับ
เอา ลำลูกลำ
โอ้ยลำถั่วเว้ย
ก็จะได้จ้างคือเก่าละมันได้จ้างมาแล้วเด้
ออกห้อนขาบาบาบเริ่มแอลกอฮอล์มาแล้วได้แม่
เอาจะกินหลายลูกเอ้ย
ข้าพเจ้ามีน้ำอยู่แล้วว่าจุลินทรีย์
ว้าย บ่แม่นว่าจุลมานี่บ่แม่นว่าจังสี่ติรับเลี้ยงหยังเลยนี่
จำปาซี่ต้นครับ
เออจำปาที่ต้นจ้องซื้อจุลินโอ้ยจุลมณีกันจุลินทรีย์น่ะมันนมเปรี้ยวแล้ว
ครับครับครับ
บอกเป็นตาไทยแถหามเลย
ข้าพเจ้ามีน้ำอยู่แล้วว่าจุลมณี
อืม
โอ้ย
เดินตามกวงหลายฝ่าลาปีผ่านมาแล้ว
โอ้น้ำหากวาง
นำไปเพราะว่าอินพมฟ้าเทวดาสันซีโอบก่อนลำอีนั่น
เออ
ข้าพเจ้าเดินทางมาเดินทางเพราะว่าโหรหลวงทำนายไทยทักว่าผู้ขาสิออกฮอนแห่งในสุด
เออ
โอ๊ย
ยังอีกที่นี่ก็ได้
สิเราหาโคตรพ่อโคตรแม่ไม่ยังโดนตัวนั้น
โอ้อย่าไปว่าเขา
อันบ้านนี้นี่เขามักมวนเปียงบ่เตยแน่กันเด้
เขาหัวเขาออกมาให้เขาก้าวน้ำก่อนโอ้อีลูกพ่อแม่มาสั่งสอนเลยคือ
เทวดาบันดลเฮียไหลแค่ยอย
เออให้เขาก้าวน้ำ
จึงในท่านดอกเถ่าหมอโหนหาเลขเจ้ายาซาเดียวนี้ด่วนมาก
เออ
ก็เลยได้ออกมาตามหากวางทองอยู่ในป่า
ตามหากวง กวงทอง
หลงส่วนเข้ามาในเวียงในวังของทางใดบุเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็จะเดินทางต่อไป
เออ
โอ๊ย กูสะแตกเราจะมาท้องไข่แล้วไปล่าไม่เตยแต่ทันเด้
อันจุนลูกจุน
ครับเนี่ย
เต้ยให้มันซะลูกอีหาเดี๋ยวมาฟังความค้นหรอก
ครับลูกอีหานี่บ่ฟังความคนอยู่เลยครับ
อีห่านี่ล่ะ
เออ
ลูกหมา
เนี่ยเป็นยังวายอยู่
หัว
อาจารย์เขาเสียวเต้ย
เต้ย
เต้ยพระ
แล้วอะไรแต่อะไรแต่
มักมวนนั่นน่ะอยากฟ้อน
เอาฟ้อนมาเนี่ย อ้างก็เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านกินเหล้าเขาแล้ว ว่า หามึงเอ้ย ว่าเป็นซุ่ม จูงสร้างมาหาขายอ้อยมาโลด
ปานเขาจูงคอย
ในธรรมพระฤาษีในธรรมพระฤาษีมีแต่แมงวีกับแมงวันเป็นตาสะจันมีแต่แมงวันกับแมงวีเป็นตาเงิน
สาวหน่อยอย่าไว้
จะจ้างอยู่แม่กว่า
อีหลีมีแต่แมงวีกับแมงวันเป็นตาอันสะจันมีแต่แมงวันกับแมงวีมีแต่แมงวีกับแมงวัน ห่วยเอ้ย
พี่น้องเอ๋ยกล่าวถึงคำกองหลาเน่าในกองขังอยู่พ่อแม่ซื้อเสียงเมียนย่านผีหุ่งมาพบเห็น
ไม่ยังล่ะ
ข้าเจ้าคือหูว่าเฮารวยว่าแม่
มึงเป็นเมียฝรั่ง
ดิ รวยเลยพะนะ
รวยเลย
สาธุแม่รวยอีหลีนี่แม่
นางเอกต้องออกมาพระเอกออกมาแล้วนางเอกออกนางเอกตัวโกงพ่อกันอยู่กลางป่าขากันเลย
เออ
กลางป่า
โอ้ยมึงมาต่อต้อยต้องสองเราสิกินหยังกูบ่แพงชีวังให้แกมึงวันนี้
โอ้ย พี่ขา
ให้ศูนย์พันศูนย์เสือบ่เสียดายพ่อน้อยเม่นสิมุดหมดเงียนตายทิมกระสร้างเวน
พี่ขาพี่ขา
อย่ามาบ้าหัวน้ำกู มึงเป็นว่าขาพ่อแม่กูแล้วกินพวกไผ่กระตายเบิด
พี่ขา
สร้างว่ากินกูสาให้เท้าตายวันนี้
มึงเหยียบขากูอีปอบ โอ้ย ปวดมาเนี่ย
ผู้ใดปวดสร้าง
โยขาเป็นตากูสิ
เป็นย้อนศาสตร์ชีขานี่ละบักไหนอีไหนออกมากก็ว่าเอามาตีจากแต่กูไปเนี่ย
กูบอกแล้วว่าจะเล่นศาสตร์อีก เอ้าอีหยังไผโลนนี่
ผมมึงอีปอบมึง
ตีว่าเป็นห้างนก
เป็นไผมาจะใส่
เป็นนางเอก
เอานางเอกแล้วมาตีมุข่อยอีหยังมุข่อยเป็นเจ้าภาพเป็นคนเบิง
ข้าเจ้าสั่งออกมาออกมานี่ให้ไปคาห้องมันกินพ่อแม่เจ้าว่าจัน
อีหยังหง
มะละกอ
อันนั้นบักฮวงอีหามเอ้ย
หงในเลียงนี่มันเป็นนกเป็นแห้งไง
สู้สู้ก็เล่นแห้งนะกูแถมสู้เก็บกดอย่าง
คนหัว ขันยันคนหัวหรือตัวบ่เสียเลยลองยันเบิ่ง
โอ้ยอีกล้วยเอ้ย สู้ก็ได้เงินแท้ๆกูถามเองกูก็ไม่ได้
เบิ่งสิพาไปเอาได้ละ
ลาบที่หายดอกลูกเกิน
อยู่สายมานี่ เนี่ย
อย่าเฝ้าจูงกันลงไปมาขายดอกไม้เนี่ย
โอ้อีห่ายังมาวนขายของอีกอยู่
มาซื้อซอยนี่
นั่นเรามาแล้วนั่นแม่เรามาแล้วนั่นเร็วๆ
ใช่ล่ะ
อันไหนชัมบูเด้อ
ออกมารุ่นมวยมาเสียงออกซับมู
โอ้ยขอบคุณนะคะ ว่าแม่นี่บอกพออท่อท่อท่อ
นี่ละนี่ละ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
มา วันนี้ได้แล้วมาซื้อดอกไม้
ซื้อไปโอ้ยมันซื้อไปยังรถดอกไม้กระไร
ซื้อไปให้ผู้พระเอกหมอลำ
โอ้ยแม่ค้า
นี่ติ
เออ
อย่าบี้หลายถอบเหม็นหีมาล่ำมา
นั่น เนี่ยนี่นี่กระไรยุกไก่คนนี้สิ
มาแรงมันอาบน้ำมาละมาล่ำ
อาบจังไหน
หยัง
ย่านจ้างว่าลงหดรถบาท
มาเร็วมาเอาเนี่ย
อัน
เมื่อกี้ข่อยได้ยินเจ้าว่ามะละกอมะละกอว่าถ้าก็มาฝากอยู่นี่หน่วยหนึ่ง
โอ้
อี
มา
บัก
ปอบ
เป็นแต่
กวายังมาจ่อยแก
มาเป็นแต่นางบัวบัวเถอะอันว่าซื้อดอกเบิ้งสินะไปเพิ่นฟังสักก่อน
โอ้เพิ่นสิล่ำก้อน
เออไป
ไปขาย
เตี๋ย
ไป
แล้วข่อยสิย่างมาใหม่เด้อ
เอาอย่าบาเด้อน้องหนูบนทีนี่
นี่ละหนูบน
โอ้ยมันคือหนูผูกเถอะมือนี่
เอาฟังลำ
อันเดี๋ยวเป็นนางเอกนั่นชื่อเสียงเรียงน้ำมาจากไหน
เอาลำเรื่องหยังสัน
เอา เอามารับเป็นบาทเดี๋ยวมาถามมาปูฟังบันเขาลำเลียงจำปาที่ต้นนางข้าม
โอ้ยบักพระเอกออกมากระถาม
โอ้จำปาที่ต้น
กอง อืม
ข้าน้อยเองให้น้ำละว่าจำปา
ว้า จำปาจะได้กันยังว่านางเอกเรียงนี่ซื้อข้ามกอง
โอ้ข้าน้อยเองให้น้ำละว่ากอง
เอาคำใส่น้ำ
เอามีคำน้ำบ่
เออ
คำกอง
เออ
ทุกเมื่อเชื่อวันอาศัยอยู่ในกล่องแห่งนี้เป็นเวลาชานานจนใหญ่เป็นเอา
ใส่กองเจ้า
ฮะเด้ กล่องสุด
โอ้ยมันบ่มีดอกล่ำเลียงนั่งขับกองอยู่ในกองสุดมึงสิไปอยู่หน่วยไหนมาหลายเถอะ
อยู่ชะเน่
โอ้ มันต้องมีกองหนังกองเอียงไปสั่นบ่มีตี
ฮันเด้
เออคืออะไรบ้าง
ขอบคุณฝ่ายยีราฟนะคะ
โอ้ย
กราฟิกสันดอกซุเออเปิดจอกราฟิกจังสิถือ
กราฟิกบอก เออมันนี่ท่อท่อท่อมากเขาเฮ็ดดีตัว
เออเออเอาเปิด
เอาฟังละ
ล่ำซะบัด
โอ้ย เดี๋ยวคือนั่นได้ล่ำเจ็ดทะเลทุถามหาโคตรพ่อโคตรแม่ไม่ยังหากล่องอ่ะนะ
โอ้
โทษโทษแม่เจ้า
อีห่านี่ก็ไปหาสอหาย่างเขา
เออว่าเป็นหยังดอกแม่ นี่เป็นแม่กูซะ